สะพานไม้ ดานเจดีย์ นาทีสามประสบ มรดกทุ่งใหญ่ ไทยกะเรียงรามัน สารพันธรรมชาติ อภิวาทหลวงพ่ออุตตมะ เมืองสังขละชายแดน สุดแคว้นตะวันตก ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย สังขละบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ และ เอ เอ็ม แปดร้อยสิบ กิโลเฮิรตซ์ เสริมคุณค่าพัฒนาสังคมไทย
ชีวิตดีดีที่ชายแดนใต้ รายการสาระและบันเทิงที่จะบอกเล่าเรื่องราวและความเคลื่อนไหวในดินแดนพื้นถิ่นปลายด้ามขวานไทย ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยสังขละบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ ขอเสนอรายการ ใต้สันติสุข
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใต้สันติสุขผมทิติพงษ์รุ่งเรืองรับหน้าที่ผู้ประกาศในวันนี้พร้อมด้วยทีมรายการใต้สันติสุขที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยอำเภอสังขละบุรีออกอากาศระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสี่จุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์รายการใต้สันติสุขจะบอกเล่าข่าวและประเด็นที่น่าสนใจของคนภาคใต้ครับจังหวัดปัตตานีครับจัดการแสดงผลงานโขนเยาวชนชายแดนใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่คู่สังคมที่หอประชุมชูเกียรติปิติเจริญกิจมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนางโชติกาอัครกิจโสภากุลรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานเปิดการแสดงผลงานโขนเยาวชนชายแดนใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้โครงการพัฒนาสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็งและเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนจัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีภายในงานครับมีนางผาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนายสนั่นสนธิเมืองรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนางรจนาพวงประยงศิลปะแห่งชาติพร้อมคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการผู้แทนหน่วยงานภาครัฐเอกชนคณาจารย์นักเรียนนักศึกษาและประชาชนเข้าร่วมอย่างคับคั่งกิจกรรมประกอบด้วยการมอบเกียรติบัตรแก่ผู้สนับสนุนการแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสมหามงคล เก้าสิบสาม พรรษาตอนนาคบาทโดยโขนเยาวชนชายแดนใต้และพิธีมอบช่อดอกไม้ขอบคุณผู้สนับสนุนรองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าการจัดงานครั้งนี้ไม่เพียงเปิดเวทีให้เยาวชนได้ถ่ายทอดความสามารถทางนาฏศิลป์ไทยแต่ยังเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมพหุวัฒนธรรมเสริมสร้างความสมานฉันท์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างยั่งยืนพร้อมสืบสานมรดกศิลปวัฒนธรรมไทยและยังคงปลูกฝังความภาคภูมิใจในอัตลักษณ์ให้เยาวชนรุ่นใหม่ผู้เข้าร่วมต่างชื่นชมความงดงามและบรรยากาศอันประทับใจของการแสดงโขนเยาวชนชายแดนใต้ในครั้งนี้ครับนักเรียนโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลจังหวัดปัตตานีประกาศชัดเด็กเดชะไม่เอาน้ำท่อม โรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล จังหวัดปัตตานี ได้จัดโครงการ Leadership in Gen Z Society วัยรุ่นไม่เอาน้ำกระท่อม ภายใต้แผนปฏิบัติการ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน วาระกระท่อม ของกระทรวงยุติธรรมและสอบต.เพื่อควบคุมและลดการใช้พืชกระท่อมในทางที่ผิด มีนักเรียนเข้าร่วมกว่า เก้าสิบ คน ทั้งจากโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล และท่าขามวิทยาคาร โดยกิจกรรมตลอด สอง วันประกอบด้วย เวิร์กช็อปเรื่องโทษและกฎหมายของพืชกระท่อม การโต้วาที ระดมความคิด และการทำคลิปสั้น เพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้อง พร้อมกระตุ้นให้เยาวชนร่วมกันเฝ้าระวัง และรณรงค์การใช้พืชกระท่อมอย่างปลอดภัย เสียงสะท้อนจากนักเรียนสะท้อนมุมมองที่หลากหลาย หลายคนบอกว่ากระท่อมกลายเป็นสิ่งที่วัยรุ่นอยากลอง เพื่อหากลุ่มเพื่อนหรือคลายเครียด แต่เมื่อใช้อย่างต่อเนื่องแล้วจะส่งผลเสียต่อสุขภาพอย่างรุนแรงครับ ทั้งร่างกายทรุดโทรม ฟันหลอ ตับไตเสียหาย และอาจถึงขั้นหลอนทำร้ายผู้อื่นได้ นอกจากนี้ยังมีข้อคิดเห็นว่าตอนที่กระท่อมผิดกฎหมาย รัฐสามารถควบคุมได้ดีกว่านี้ แต่เมื่อถูกกฎหมาย แม้จะนำมาใช้ทางการแพทย์ได้ ก็ต้องมีมาตรการกำกับไม่ให้เยาวชนนำไปใช้ผิดวิธี กิจกรรมนี้ไม่เพียงให้ความรู้ แต่ยังสร้างแรงบันดาลใจและพลังเชิงบวก เยาวชนต่างแสดงออกอย่างกระตือรือร้น พร้อมนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปนั้น ไปบอกต่อเพื่อนๆ เพื่อช่วยกันสร้างสังคมปลอดภัยจากยาเสพติดครับ ช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ากลับมารับฟังรายการใต้สันติสุขกันต่อครับ
ใครๆก็อยากสบาย งานเบา เงินดี ยิ่งตาลุกวาว เป็นช่องทางการหลอกลวงของเหล่ามิจฉาชีพ หนึ่ง หลอกว่างานง่ายๆ ทำแล้วได้เงินจริง สอง อ้างเงื่อนไขซับซ้อนขึ้น เร่งให้เราโอนเงินไปก่อน สาม กดดันให้ทำต่อและเพิ่มจำนวนเงินมากขึ้นเรื่อยๆ สี่ ขู่ไม่ให้เลิก หากเลิกจะอดได้เงินคืน ห้า หลอกให้โอนเงินจนหมดตัว มีสติรู้เท่าทันคำลวงมิจฉาชีพ ไม่เสียเงินไม่เสียใจ
น้ำตาล ดูนี่สิ ข่าวด่วน รัฐจะโอนเงินให้ทุกคน ห้าพัน บาท ภายในคืนนี้ รีบลงทะเบียนเลย
ฮึม เอาข่าวมาจากไหนนะ เว็บชื่อแปลกๆ
ไม่รู้อ่ะ พี่อ่านดูแล้วเหมือนจะจริงนะ คนแห่แชร์กันตึมเลย
ยิ่งต้องระวังเลย แชร์เยอะไม่ได้แปลว่าจริงนะ ลองตรวจสอบจากเว็บไซต์ทางการก่อน เช่นหน่วยงานรัฐหรือเพจข่าวที่เชื่อถือได้
อ๋อ ถ้าไปลงทะเบียนมั่วๆ อาจโดนหลอกเอาข้อมูลส่วนตัวของเราได้ใช่ไหม
ถูกต้อง ข่าวปลอม สื่อปลอม ไม่ได้แค่หลอกเรานะ แต่อาจทำให้เกิดความเสียหายต่อทั้งตัวเราและสังคมด้วย
เข้าใจละ ต่อไปจะตรวจสอบก่อนแชร์ ไม่ให้ใครมาหลอกง่ายๆอีกแล้ว
เยี่ยมเลย รู้เท่าทันสื่อ ไม่ตกเป็นเหยื่อข่าวปลอม เท่าทันทุกสถานการณ์
รู้เรื่อง ขอบใจมากน้ำตาล
แม่ แชร์เน็ตให้หน่อย หนูเรียนออนไลน์ไม่ได้
โอ้ยแม่สายแล้วจะต้องไปไลฟ์สดขายผ้ากับป้าบัวจ้า
ซะงั้นแล้วหนูจะเรียนยังไงอะแล้วพ่อล่ะ
ไปกับแม่ พ่อน่ะมีนัด telehealth กับหมอตอน สิบโมงนี่ ไปศูนย์ ยู เอส โอ Net หมู่บ้านเรานี่แหละ เน็ตเขาแรงแรง
แต่มันอยู่ในโรงเรียนนะแม่ แม่จะใช้ได้หรอ
โอ้ย ยู เอส โอ Net นะ เขาเปิดให้ทุกคนเข้าใช้ได้ฟรีๆเลย จะใช้คอม ใช้เน็ต ไลฟ์ขายของ เขาก็เปิดบริการทุกวัน แม่เห็นผู้ใหญ่บ้าน แกก็ไปนั่งประชุมออนไลน์ที่นั่นนะ ถึงได้รู้ว่าศูนย์ ยู เอส โอ Net ในหมู่บ้านเรา สำนักงานกสทช เขาทำให้ชุมชนห่างไกล อย่าถามเยอะไป รีบไปแต่งตัวแล้วไปด้วยกัน
ไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหน การเชื่อมต่อก็ไปถึง ยู เอส โอ Net และบริการอื่น ๆ ของ ยู เอส โอ ในพื้นที่ห่างไกล ด้วยโครงข่ายของ ยู เอส โอ Net โครงข่ายอินเทอร์เน็ตต่อเชื่อมที่มากกว่าการเชื่อมต่อ ยู เอส โอ ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยสำนักงานกสทช
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการใต้สันติสุขกันครับ การพูดคุยสันติสุขต้องเดินหน้า แม่ทัพภาคที่สี่ชี้ การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองไม่กระทบ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่และผอ.รมนภาคสี่เปิดเผยถึงเหตุความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม และ หนึ่ง กันยายนว่านอกจากนี้เป็นการสร้างสถานการณ์แล้วยังมีเป้าหมายต่อทรัพย์สินด้วย ลักษณะนี้เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง เช่นคดีปล้นร้านทองนาทวีและเหตุที่ตากใบแม่ทัพภาคที่สี่สั่งกำชับทุกฝ่าย ทั้งทหาร ตำรวจ ปกครอง และอาสาสมัคร เพิ่มความเข้มงวด พร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนให้ช่วยกันดูแลทรัพย์สิน และหากพบเบาะแสต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ ยืนยันทุกคดีมีความคืบหน้าเกือบทั้งหมดสำหรับการแก้ปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังคงใช้กฎหมายด้านความมั่นคงสองฉบับ คือกฎอัยการศึก และพรกฉุกเฉิน ในการควบคุมตรวจค้นและซักถาม ก่อนเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายปกติ ส่วนกระบวนการพูดคุยอย่างสันติสุข แม้จะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านรัฐบาล แต่ไม่กระทบเพราะในระดับพื้นที่ของกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า ยังคงเปิดเวทีพูดคุยกับประชาชนอย่างต่อเนื่อง ปีนี้จัดไปแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบเจ็ด เวที ขณะที่ระดับรัฐบาลยังคงมีคณะทำงานเล็กๆ ประสานกับกลุ่มผู้เห็นต่าง เชื่อมั่นว่าจะต้องมีคณะพูดคุยอย่างแน่นอน สุดท้ายแล้ว แม่ทัพภาคที่สี่ย้ำว่า โครงสร้างกำลังพลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะยังคงไม่เกิน ห้าหมื่น นาย อาจมีการปรับสับเปลี่ยนเพื่อให้เหมาะสม และไม่กระทบต่อการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ครับหน่วยงานความมั่นคง แถลงติดตามผลการปฏิบัติงานประจำเดือนสิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เผยเหตุระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม กลุ่มคนร้ายมุ่งเป้าต่อทรัพย์สินทำลายระบบเศรษฐกิจเมื่อกลางดึกวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุความไม่สงบขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้คนร้ายลอบวางระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม วางวัตถุต้องสงสัยและเผายางรถยนต์รวมทั้งหมดเก้าจุดพร้อมทั้งพยายามงัดเซฟตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อหวังโจรกรรมเงินและสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจในพื้นที่ล่าสุดครับวันที่สองกันยายนพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่พร้อมด้วยผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงผลการปฏิบัติโดยเปิดเผยว่าเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ได้ปิดล้อมตรวจค้นสิบห้าครั้งควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยยี่สิบเอ็ดคนออกหมายจับสามสิบสามหมายและจับกุมแล้วสิบเจ็ดคนซึ่งเชื่อมโยงกับหลายคดีความมั่นคงทั้งเหตุยิงเจ้าหน้าที่วางระเบิดในจังหวัดชายแดนรวมถึงคดีในพื้นที่ท่องเที่ยวภาคใต้ด้านตำรวจและฝ่ายความมั่นคงยืนยันว่าเหตุวางระเบิดตู้ เอ ที เอ็ม ครั้งนี้เป็นการก่อเหตุที่มีการวางแผนมาอย่างดีใช้ระเบิดที่ออกแบบเฉพาะเพื่อทำลายตู้ เอ ที เอ็ม และใช้รีโมทจุดชนวนในเวลาเดียวกันทั้งสามจังหวัดโดยมีเป้าหมายเพื่อทำลายระบบเศรษฐกิจไม่ใช่เพียงการสร้างสถานการณ์ความไม่สงบเท่านั้นหน่วยงานความมั่นคงได้สั่งการให้นายอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านและเครือข่ายประชาชนในพื้นที่ร่วมกันเฝ้าระวังจุดเสี่ยงและช่วยเป็นหูเป็นตาขณะที่แม่ทัพภาคที่สี่ย้ำว่าเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายต้องทำงานอย่างเข้มงวดติดตามผู้ก่อเหตุเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมโดยเร็วภายใต้หลักสิทธิมนุษยชนพร้อมดูแลและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบครับช่วงนี้พักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมารับฟังรายการใต้สันติสุขกันต่อครับ
ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ คือรากฐานสำคัญของคนไทย ชาติคือบ้านของพวกเราทุกคน ศาสนาคือหลักคุณธรรมที่ค้ำจุนจิตใจ และพระมหากษัตริย์ คือศูนย์รวมแห่งความรัก ความสามัคคีของคนไทยทั้งชาติ เมื่อเรายึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ จะทำให้เราอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความปรองดอง ร่วมมือ ร่วมใจ สร้างสังคมที่สงบสุขและเข้มแข็ง เพราะประเทศไทยคือบ้านของเรา รักชาติ ศรัทธาศาสนา และเทิดทูนพระมหากษัตริย์ เพื่อสันติสุขของคนไทยทุกคน
แม่ แชร์เน็ตให้หน่อย หนูเรียนออนไลน์ไม่ได้
โอ้ยแม่สายแล้วจะต้องไปไลฟ์สดขายผ้ากับป้าบัวจ้า
ซะงั้นแล้วหนูจะเรียนยังไงอะแล้วพ่อล่ะ
ไปกับแม่ พ่อน่ะมีนัด telehealth กับหมอตอน สิบโมงนี่ ไปศูนย์ ยู เอส โอ Net หมู่บ้านเรานี่แหละ เน็ตเขาแรงแรง
แต่มันอยู่ในโรงเรียนนะแม่ แม่จะใช้ได้เหรอ
โอ้ย ยู เอส โอ Net นะ เขาเปิดให้ทุกคนเข้าใช้ได้ฟรีๆเลย จะใช้คอม ใช้เน็ต ไลฟ์ขายของ เขาก็เปิดบริการทุกวัน แม่เห็นผู้ใหญ่บ้าน แกก็ไปนั่งประชุมออนไลน์ที่นั่นนะ ถึงได้รู้ว่าศูนย์ ยู เอส โอ Net ในหมู่บ้านเรา สำนักงานกสทช เขาทำให้ชุมชนห่างไกล อย่าถามเยอะไป รีบไปแต่งตัวแล้วไปด้วยกัน
ไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหน การเชื่อมต่อก็ไปถึง ยู เอส โอ Net และบริการอื่น ๆ ของ ยู เอส โอ ในพื้นที่ห่างไกล ด้วยโครงข่ายของ ยู เอส โอ Net โครงข่ายอินเทอร์เน็ตต่อเชื่อมที่มากกว่าการเชื่อมต่อ ยู เอส โอ ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยสำนักงานกสทช
ประเทศไทยของเราดำรงอยู่ได้ด้วยสถาบันอันแข็งแกร่ง คือชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์ สถาบันหลักที่หลอมรวมใจไทยให้เป็นหนึ่งเดียว เป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้เราทุกคนรักใคร่ปรองดอง อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข และภาคภูมิใจในความเป็นไทย ร่วมกันธำรงรักษาสถาบันหลักของชาติให้มั่นคงยั่งยืนสืบไป
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการใต้สันติสุขกันครับ คณะขับเคลื่อนกระบวนการพูดคุยสันติสุขระดับพื้นที่จังหวัดยะลา จัดโครงการพัฒนากลไกการป้องกันและการแก้ไขปัญหากระท่อมและยาเสพติดในพื้นที่ตำบลบางโงสิแน อำเภอยะหา จังหวัดยะลาครับคณะขับเคลื่อนกระบวนการพูดคุยสันติสุขระดับพื้นที่ได้เปิดโครงการพัฒนากลไกการป้องกันและการแก้ไขปัญหาการใช้พืชกระท่อมในทางที่ผิดโดยนำร่องในสี่พื้นที่ได้แก่ตำบลบางโงสิแน อำเภอยะหา ตำบลลิดล อำเภอเมืองยะลา ตำบลบาลอ และตำบลโกตาบารู อำเภอรามัน โครงการนี้ครับจัดขึ้นภายใต้นโยบาย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน วาระพืชกระท่อมของรัฐบาลเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนและสร้างกลไกในการบำบัดผู้เสพโดยมีผู้นำศาสนา ผู้นำชุมชน อสม กรรมการหมู่บ้าน และแกนนำสตรีเข้าร่วมราว ห้าสิบ คน นายอดินันท์ เนเรง กำนันตำบลบางโงสิเน เปิดเผยว่าปัญหาการใช้พืชกระท่อมและยาเสพติดในพื้นที่ยังคงมีอยู่แต่ชาวบ้านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ปัจจุบันสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้านมีการประชุมเกือบทุกเดือนเพื่อหารือแก้ไขปัญหา โดยเฉพาะการพาเยาวชนที่ติดยาเข้าสู่การบำบัด รวมถึงการลงพื้นที่พูดคุยกับผู้ขายใบกระท่อม ชี้ให้เห็นบาปบุญคุณโทษตามหลักศาสนาเพื่อให้เลิกขาย ขณะที่นายอินฟานตอแลมา ประธานคณะขับเคลื่อนยะลาย้ำว่าชุมชนต้องมีบทบาทสำคัญในการแก้ไขปัญหานี้ โดยจะรวมการสร้างความตระหนักรู้ กำหนดมาตรการป้องกัน และแก้ไขโดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงอย่างเยาวชน ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือการมีส่วนร่วมและความตกลงร่วมกันของชุมชนเอง โครงการนี้จึงถือเป็นก้าวสำคัญในการใช้พลังของชุมชน ร่วมกันป้องกันปัญหากระท่อม และยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับกรมชลประทานจัดนิทรรศการสืบสานพระราชปณิธานสายธารจากฟ้าสู่สุขประชา ด้วยงานชลประทานในงานลองกองและงานของดีเมืองนราประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดนราธิวาสครับกรมชลประทานเข้าร่วมจัดนิทรรศการในงานวันลองกองและของดีเมืองนราธิวาสประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้ชื่อสืบสานพระราชปณิธานสายธารจากฟ้าสู่สุขประชาด้วยงานชลประทานงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพรรษาอำเภอเมืองนราธิวาสนายเฉลิมชัยตีนรินทร์ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ สิบเจ็ด เปิดเผยว่าการจัดนิทรรศการครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเผยแพร่พระราชปณิธานและพระราชกรณียกิจด้านการบริหารจัดการน้ำเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนอย่างยั่งยืนภายในงานครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาจะเสด็จพระราชดำเนินทรงร่วมงานในซุ้มนิทรรศการของกรมชลประทานซึ่งมีการจัดแสดงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในรัชกาลที่สิบที่ดำเนินการเสด็จมาแล้วจำนวนสามโครงการพร้อมทั้งนำเสนอข้อมูลการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งในไฮไลท์คือการจำลองประตูน้ำบังคับน้ำนราธิวาสหนึ่งประตูบังคับน้ำแห่งแรกของภาคใต้รวมถึงการเผยแพร่เทคนิคการจัดการน้ำในนาข้าวแบบเปียกสลับแห้งหรือ เอ ดับเบิลยู ดี ซึ่งช่วยลดการใช้น้ำและเพิ่มผลผลิตนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมนันทนาการและเกมตอบคำถามพร้อมของรางวัลกว่า หนึ่งพัน ชิ้นเพื่อสร้างความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับบทบาทงานชลประทานแก่ประชาชนและนักเรียนตลอดช่วง สิบ วันของการจัดงานครับและทั้งหมดนี้คือรายการใต้สันติสุขครับขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังมาแต่ต้นรายการสำหรับวันนี้รายการใต้สันติสุขก็หมดเวลาลงแล้วผมทิติพงษ์รุ่งเรืองพร้อมด้วยทีมรายการจากสวทสังขละบุรีต้องขอลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ
แม่ แชร์เน็ตให้หน่อย หนูเรียนออนไลน์ไม่ได้
โอ้ยแม่สายแล้วจะต้องไปไลฟ์สดขายผ้ากับป้าบัวจ้า
ซะงั้นแล้วหนูจะเรียนยังไงอะแล้วพ่อล่ะ
ไปกับแม่ พ่อน่ะมีนัด telehealth กับหมอตอน สิบโมงนี่ ไปศูนย์ ยู เอส โอ Net หมู่บ้านเรานี่แหละ เน็ตเขาแรงแรง
แต่มันอยู่ในโรงเรียนนะแม่ แม่จะใช้ได้เหรอ
โอ้ย ยู เอส โอ Net นะ เขาเปิดให้ทุกคนเข้าใช้ได้ฟรีๆเลย จะใช้คอม ใช้เน็ต ไลฟ์ขายของ เขาก็เปิดบริการทุกวัน แม่เห็นผู้ใหญ่บ้าน แกก็ไปนั่งประชุมออนไลน์ที่นั่นนะ ถึงได้รู้ว่าศูนย์ ยู เอส โอ Net ในหมู่บ้านเรา สำนักงานกสทช เขาทำให้ชุมชนห่างไกล อย่าถามเยอะไป รีบไปแต่งตัวแล้วไปด้วยกัน
ไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหน การเชื่อมต่อก็ไปถึง ยู เอส โอ Net และบริการอื่น ๆ ของ ยู เอส โอ ในพื้นที่ห่างไกล ด้วยโครงข่ายของ ยู เอส โอ Net โครงข่ายอินเทอร์เน็ตต่อเชื่อมที่มากกว่าการเชื่อมต่อ ยู เอส โอ ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดยสำนักงานกสทช.
นี่นี่ได้ข่าวจริงหรือเปล่าว่าชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ทหารเขาจะยิงกันแล้วเห็นคลิปเขาส่งต่อกันเต็มเลย
ใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งเชื่อข่าวพวกนั้น หลายคลิปเป็นข่าวปลอมที่ตัดต่อมา คนแชร์กันมั่วไปหมด
แต่ว่าคนในเพจเขาก็บอกว่าจริงนะน่ากลัวอ่ะ
ข้อมูลจริงจากกองทัพก็ออกมาแล้ว เขายืนยันว่าชายแดนยังปกติ กำลังพลยังดูแลพื้นที่อย่างมั่นคง แนะให้ตามข่าวจากรัฐบาลหรือกรมประชาสัมพันธ์จะดีกว่า
อ้าวถ้าอย่างนั้นคลิปพวกนั้นก็คือหลอกให้ตื่นตระหนกกันเหรอ
ใช่ ส่วนใหญ่เป็นเฟคนิวส์ที่ฝั่งโน้นปล่อยมา อย่าแชร์ต่อนะ เดี๋ยวทำให้คนอื่นเข้าใจผิดไปด้วย
โอเคงั้นฉันจะหยุดแชร์แล้วก็จะไล่ลบโพสต์เลยขอบใจมากนะที่เตือน
เพื่อความมั่นคงของบ้านเรา ตรวจสอบก่อนแชร์ รู้ทันข่าวปลอม เท่ากับปกป้องชาติ
สวัสดีจ้า ลูกค้ารับผลไม้อะไรดีจ้า มีส้ม มังคุด ลำไยจ้า
ลำไยขายโลเท่าไหร่ครับป้า
โลละสามสิบห้าบาท สามโลร้อยเองจ้า
ผมเอาลำไยสามโลครับ สแกนจ่ายนะครับ
นี่จ้า ลำไยสามกิโลจ้า
ผมสแกนเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณนะครับป้า
เดี๋ยวก่อน เธออย่ามาลำไยกับฉันนะ ฉันน่ะแม่ค้าสายไฮเทคนะ สลิปที่แสดงอ่ะมันเป็นสลิปปลอม จ่ายเงินมาซะดีๆ ทุกคนสามารถป้องกันตัวเองจากภัยนี้ได้ง่ายๆด้วยสองวิธีดังนี้ หนึ่ง ใช้บริการแจ้งเตือนจากธนาคาร และ สอง สแกน คิว อาร์ Code บนสลิปโอนเงิน เพื่อตรวจสอบความถูกต้องได้ผ่านแอปของธนาคาร ในยุคที่สลิปปลอมสามารถสร้างได้ในไม่กี่วินาที ความรอบคอบของคุณคือเกราะป้องกันชั้นเยี่ยม อย่าหลงเชื่อสลิปหน้าตาดีที่มาพร้อมยอดเงินสวยหรู ตรวจสอบเสมอก่อนจะสายเกินไปนะจ๊ะ